มา มา EP 2 มาแล้ว ชนาธิปวิ่ง โอ้ yes โห แน่นอนอยู่แล้ว เตะลอดดากเข้า โอ้โห คมเหมือนกัน ไม่แพ้กันเลย แต่ชนาธิปคือแบบเกือบครึ่งสนามเตะเข้าเลย โอ้โห เปลี่ยน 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 เอาธีราทรมา ธีราทรมา รีเซิร์ฟมาแล้ว โอเคครับ พอแล้ว อันนี้ว่าออกดีกว่านะ นะครับผม ว่าเราก็จะเหมือนเดิมนะครับผม อันนี้นะเหมือนเดิมเลยนะ โอเค จะเอา โอเคครับ วันนี้เราก็จะซ้อมกันเองก่อนนะครับ อันนี้ก็คือแบบโชว์ประสิทธิภาพให้ประเทศแบบอังกฤษดูอะไรเนี่ย ให้มัน ซันแบ็กเลย ก็นึกว่าจะซันแบ็กเขา ก็ส่งไปได้นะ มาตรงนี้ไว้ โอ้ยนิดเดียว โอ้โหดูแบบง่ายๆฮะ ง่ายๆ โอ้โหอันนี้เปิดทิ้งนะครับ ผมจะส่งให้คนอังกฤษด้านหลังนะ มีส่งไป ส่งให้เขาไป ส่งให้คนอังกฤษนะครับ เอาจริง ไข่หมูอะโคตรแรงเลย โอ้เอา เอา เอา เข้าเสย โอ้ยังเซฟอีกเนาะ โกอังกฤษนะครับ แต่ว่า ไปครับลูกนี้มาแล้วเสิร์ฟส่งมา เตะมาใช่ไหมเตะมาใช่ไหม เดี๋ยว โอ้โหเหิน เหินตอนสุดท้าย ตอนแรกเตะดีมาก แต่ว่าเหินตอนสุดท้าย โอ้โห เอาเอา โอ้โหลูกนี้ใส่ก้อยอยู่นิดนึง แต่มันติดไซก้อยครับมันติดไซก้อย โอ้โหลูกนี้อะไร ติดธีราทรก็เข้าสิครับ แทงโอ้ ยังเซฟอีกนะ เฮ้ยยังเซฟอีกนะ โอ้โหลูกนี้จอจอ power shot ซะด้วย โอ้ โอ้โห เนี่ย โอ้โห มือเหนียวตรงไหน โกเหนียวตรงไหนอะ โกเหนียวนะเนี่ย โกเหนียวอยู่นะ โกเหนียวอยู่นะ คืออันนี้แรงเกิน เคนมองดูเลย เหนียวเกิน โอ้โห เหนียว เหนียว โอ้โห เหนียวเกิน เกินไป เผาช็อต โอ้โห แรงมาก มาแล้ว มาแล้ว พึบเดียวถึงอะ พึบเดียวถึง โอ้โห ลูกนี้แรงมาก ไปลูกนี้ต้องแรงๆเลยนะ โอ้ เซฟ โอ้ ยังเซฟอีกนะ ยังจะเซฟอีกนะ โอ้ย จะเซฟไปไหนวะ จะเซฟไปไหนเนาะนี่ โอ้โห โดนมือแล้วเจ็บเสาออก โอ้ มันจะเหนียวอะไรสักขนาดนั้น เอาออกด้านนี้อีก โอ้โห เหนียวเกิน อย่างนี้ยอมก็ได้มั้งเนี่ย โอ้โห เหนียวเกิน เกินไป เกินนะครับ เกิน โอ้โห เป๊ะเป๊ะเลยอะ นับแต่ละลูกอะ โอ้โห ลูกนี้รับไม่ได้หรอก ลูกพี่ชนาธิป โอ้ย ยังหนึบอยู่นะ ยังหนึบอยู่นะ โกผมยังหนึบอยู่นะ โกเราเนี่ยยังหนึบอยู่ โกอังกฤษแกหนึบอยู่นะ โกอังกฤษยังหนึบอยู่ ยังหนึบอยู่นี่ อุ้ย โอ้โห เหนียวเกิน แต่ลูกตะกี้ไม่ได้รับนะ แต่ผมบอกไงว่าเหนียวเกิน โอ้โห เหนียวเกิน เกินปุยมุ้ย เกินปุย เกินปุย มันเกินปุย เกินปุยแท้ โอ้โห นี่ นี่ ต้องทำนี่ วิ่งมาสักนิดนึงนะ ปัก โอ้โห เตะเกือบเข้าหน้า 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 แล้วลูกนี้ โอ้โห ยังปัดออกได้ ลูกนี้ยังซ้ำอีก นี่มาซ้ำอีก ยังเอาจับได้ โอ้โห อะไรวะเนี่ย ใช่คนไหมเนี่ย ใช่คนไหมเนี่ย อุ้ย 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 ลูกนี้แรงนะ แต่ว่าไม่เข้าเลยอะ ไม่เข้าเลยว่ะ โอ้ ลูกนี้ไม่มีใครรับได้เลย คือแบบส่งดีจัดนะครับผม ส่งดีจัดเลยนะครับผม นี่นะ เอาลูกนี้มา เอาลูกนี้ได้แล้วอ่ะ ฮ่าฮ่า เรียบร้อย ถ้าเซฟได้ก็ไม่ใช่คนแล้วหรือเปล่า เซฟได้ก็คงจะเป็นเอเลี่ยนแล้วแหละ มาแล้วลูกนี้ เอ้า โอ้ย เรียบร้อย แต่ก็ดีที่ไม่เด้งหลังเข้านะ เออ ดีกว่าเด้งหลังเข้านะ ใช่นะ ดีกว่าเด้งหลังเข้า อันนี้เด้งหลังเข้านะ มา เปิดกัน โอ้ เปิดแรงอีกแล้วว่ะ ก็เนี่ยกองเต้ไปเอาได้ นี่ไง นี่มง โอ้โห ถ้าไม่เข้าก็ไม่รู้จะบอกยังไงนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย